สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูปุ๋มทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังเกาะติดอยู่กับเรื่องราวของฟังก์ชันนั่นเองนะคะ จากที่ทุกคนเนี่ยได้เรียนมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันเส้นตรงและฟังก์ชันกำลังสองนะคะ เรื่องราวต่อไปที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ก็คือเป็นฟังก์ชันขั้นบันไดค่ะ ชื่อน่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกับครูปุ๋มเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะเราก็ควรจะรู้จักกับฟังก์ชันขั้นบันไดให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นสับเซต ของเซตของจำนวนจริงค่ะ และโดเมนเนี่ยยังถูกแบ่งออกเป็นช่วงย่อยๆ มากกว่า 1 ช่วง โดยฟังก์ชันของแต่ละช่วงย่อยเนี่ยเป็นค่าคงตัว และที่สำคัญค่ะ กราฟของฟังก์ชันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับขั้นบันไดเลยทีเดียวค่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นภาพชัดเจนนะคะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวอย่างที่เป็นลักษณะของฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อัตราค่าบริการไปรษณีย์นะคะ ขนส่งต่างๆนะคะ ที่ไต่มาเป็นลำดับของราคาค่าบริการที่คิดตามน้ำหนักของพัสดุหรือไปรษณีย์นั่นเองค่ะ รวมถึงอัตราภาษีเงินได้ปัจจุบันนะคะ ที่เป็นไต่ลำดับจากรายได้สุทธินะคะ ก็เป็นลักษณะของ ฟังก์ชันขั้นบันไดนั่นเองค่ะ สำหรับการเขียนกราฟของฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ ก็เป็นการเขียนกราฟที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเราจะเขียนอยู่ในรูปของ เส้นกราฟนะคะ ที่มีทั้งแกน x และแกน y นะคะ โดยมีลักษณะของกราฟเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ตามแนวของแกน y นะคะ ส่วนในแนวของแกน x เนี่ยจะเป็นลักษณะของช่วงนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปนะก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ ซึ่งเรานำตัวอย่างมาให้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ จากโจทย์เนี่ยเขาให้เราเขียนฟังก์ชันและก็กราฟของฟังก์ชันที่แสดงอัตราค่าบริการในการส่งจดหมายในประเทศไทยนะคะกำหนดในเรื่องของน้ำหนักนะคะ และค่าบริการมาเป็นช่วงๆนะคะ ทั้งหมด 6 ช่วงด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตนะคะ แต่ละช่วงก็จะมีไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามอัตราส่วนของน้ำหนักค่ะ ซึ่งเราสามารถจะลงมือทำได้ดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ให้ fx เนี่ยแทนอัตราค่าบริการในการส่งจดหมายมีหน่วยเป็นบาทนะคะ และก็ให้ x เนี่ยแทนน้ำหนักของจดหมายมีหน่วยเป็นกรัมค่ะ เราจะไปเริ่มต้นเขียนฟังก์ชันกันเลยนะคะ นี่โดยให้เริ่มต้นนะคะจากที่เราก็จะแบ่งช่วงออกเป็นทั้งหมด 6 ช่วงเห็นไหมคะกำหนดค่า x นะคะในแต่ละช่วงนะคะแล้วก็กำหนดค่า fx ที่ได้นะคะตามโจทย์ที่กำหนดมาให้นะคะก็จะได้เป็น fx แบบนี้ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้ฟังก์ชันแล้วเนี่ยเราก็นำฟังก์ชันเนี่ยไปเขียนกราฟดังนี้ค่ะ ซึ่งกราฟก็จะแบ่งเป็นแกน x กับแกน y สังเกตว่าแกน x เนี่ยเราก็จะกำหนดช่วงนะคะเขียนช่วงให้เป็นไปตามโจทย์ของ ที่เขากำหนดมาให้นะคะให้ดูอ้างอิงจากฟังก์ชันที่เราเขียนนะคะซึ่งอ้างอิงจากฟังก์ชันที่เราเขียนเนี่ยเราเขียนค่า x เป็นมากกว่า 0 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 เราก็จะมาเขียนช่วงนะคะจาก 0 ถึง 20 นะคะโดยใช้เป็นวงกลมนะคะของโปร่งและก็ทึบสังเกตว่าทึบจะมีสีเหลืองนะคะจากในคลิปนะคะทึบก็จะเป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นในช่วง 0 ถึง 20 นะคะหรือในช่วงจาก 0 ถึง 20 เนี่ยเราก็จะมีค่า y นะคะหรืออัตราค่าบริการเนี่ยเป็น 3 บาทนั่นเองนะคะและก็เขียนให้ครบทั้ง 6 ช่วงเลยนะคะสังเกตเส้นประนะอันนี้เส้นประเนี่ยเราแค่โยงมาให้ทุกคนมองภาพออกนะแต่ว่าเส้นประเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกราฟแต่อย่างใดนะคะ ที่เป็นกราฟก็จะเป็นตัวช่วงๆที่เป็นลักษณะของบันไดขึ้นไปนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะการเขียนกราฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะครูก็มีการบ้านนะคะซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยไปทำการบ้านฟังก์ชันเพื่อความเข้าใจจากที่ครูอธิบายไปด้วยนะคะมาเลยค่ะมาดูการบ้านที่ครูจะให้กันไปนะคะข้อ1นะคะจงเขียนฟังก์ชันและกราฟของฟังก์ชันแสดงอัตราบริการ เหมือนกับตัวอย่างที่ครูให้ไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังตัวอย่างแล้วเนี่ยก็สามารถจะทำการบ้านข้อนี้ได้อย่างสบายเลยแหละค่ะโดยการบ้านข้อนี้นะคะไม่ยากในการวิเคราะห์เลยค่ะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือลักษณะเขียนฟังก์ชันแล้วก็เขียนกราฟมีทั้งหมด6ช่วงเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าข้อ1เนี่ยไม่ได้ยากสำหรับทุกคนเลยนะคะต่อมานะคะไปดูข้อ2กันเลยค่ะ ส่วนข้อ2นะคะก็จะไม่ยากอีกเช่นกันนะคะสังเกตโจทย์ก็ยังจะให้เขียนฟังก์ชันและกราฟนะคะซึ่งเขียนในเรื่องของอัตราค่าบริการที่อ้างอิงถึงน้ำหนัก เช่นเดียวกันเลยค่ะยังคงเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนยังทำได้แน่นอนค่ะแต่เพิ่มความยากนิดนึงนะคะในบทของการวิเคราะห์กราฟและฟังก์ชันก็คือจะมีคำถามให้ทุกคนตอบด้วยนะคะยกตัวอย่างคำถามง่ายๆเลยก็คือถ้าต้องการส่งจดหมายหนัก700กรัม จะต้องเสียค่าบริการเท่าไหร่ โอ้โห 700 กรัมเราก็แค่ไปดูว่า 700 กรัมเนี่ยอยู่ในช่วงที่ 1 2 3 4 หรือ 5 นะคะ ว่าอยู่ในช่วงไหนนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบในช่วงนั้น ซึ่ง 700 กรัมเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่ 5 นะคะ ก็คือเกิน 500 กรัมมาแล้วแต่ไม่เกิน 1,000 กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 38 บาทนั่นเองในข้อ 1 ย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าการเขียนฟังก์ชัน เขียนกราฟ และการตอบคำถามในข้อที่ 2 นี้ก็ไม่ยากสำหรับนักเรียนอีกนั่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมทำการบ้านข้อ 2 กันนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ข้ามมาที่ข้อ 3 นะคะ ค่ะ และสำหรับโจทย์ข้อ 3 นี้นะคะ ก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนิดหน่อยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าโจทย์ข้อ 3 เนี่ย นอกจากจะให้เราเขียนฟังก์ชัน เขียนกราฟ ตอบคำถามแล้วเนี่ย ย้อนกลับไปดูที่โจทย์นะคะว่าการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยจะไม่มีลำดับมาให้อย่างเช่นข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ แต่เราจะต้องมาวิเคราะห์โจทย์และเขียนลำดับขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งจากที่ดูโจทย์แล้วนะ เราก็จะมีความงงเล็กน้อยนะ เพราะฉะนั้นนะคะกลุ่มก็จะมาสอนให้ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์โจทย์แบบค่อนข้างละเอียดกันมากขึ้นเพื่อให้เราสามารถที่จะเขียนช่วงได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยการอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์กันไปเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นจากการอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ รถโดยสารประเภทหนึ่งนะคะ คิดค่าโดยสาร 2 กิโลเมตรแรก 20 บาทค่ะ เราก็ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ และทุกๆ 300 เมตรต่อไปเนี่ยนี่ทุกๆ 300 เมตรต่อไป คิดค่าโดยสาร 3 บาทค่ะ แสดงว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละ 3 บาทนั่นเองนะคะ ในแต่ละขั้นนะคะ โดยนี่เศษของ 300 เมตรนะคะ จะก็คิดเป็น 300 เมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเกิดเป็นช่วงแล้วค่ะ ที่เขาบอกว่าเศษของ 300 นะคะ ก็จะเกิดเป็นช่วงนั่นเองค่ะ ถ้าเส้นทางที่รถโดยสารวิ่งมีระยะทางทั้งหมด 5 กิโลเมตร นี่เราทำให้รู้เลยนะคะว่า ชั้นสูงสุดหรือว่าช่วงสูงสุดของเราเนี่ยจะสิ้นสุดอยู่ที่ 5 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เริ่มต้นนะคะ น้อยกว่า 2 กิโลเมตรนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 กิโลเมตร พอสุดท้ายของช่วงสุดท้ายก็คือ 5 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ หน้าที่เราก็คือจะต้องเขียนฟังก์ชันเป็นช่วงๆให้ได้นั่นเองนะคะ ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ฟังก์ชันกันนะคะ ว่าจะให้ x กับ y เนี่ยแทนเป็นอะไรค่ะ จากลำดับในตรงนี้นะคะ เราก็จะให้ x เนี่ยแทนในเรื่องของระยะทางค่ะ ระยะทางนะคะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนสังเกตว่าจะมีทั้งหน่วยกิโลเมตรและหน่วยเมตร เพราะฉะนั้นค่ะเราควรจะกำหนดหรือว่าแปลงให้เป็นหน่วยเดียวนะคะ โดยสังเกตว่ามีหน่วยย่อยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ x เนี่ยมีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองค่ะ และให้ y เป็นอัตราของค่าโดยสารนะคะ ซึ่งมีหน่วยเป็นบาทนะคะ เมื่อเรากำหนด x กับ y ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเขียนฟังก์ชันนะคะ โดยเริ่มต้นจากค่าบริการแรกนะคะก็คือ 20 บาทค่ะ ทุกคนสังเกตนะคะว่าค่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละ 3 บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจาก 20 ก็เป็น 23 ใช่ไหมคะ 26 นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่นะ อันนี้ให้ทุกคนไปคิดดูนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะมาเขียนเงื่อนไขของค่า x กันค่ะ สังเกตนะคะว่าค่าแรกเนี่ยก็จะเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นจาก 2 กิโลเมตรแรก 20 บาท แสดงว่าจากเริ่มต้นจาก 0 ถูกไหมคะ จนถึง 2 กิโลเมตร หน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นก็จะคือ 2,000 นั่นเองค่ะ นะโดยเริ่มต้นจาก x มากกว่า 0 นะคะ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2,000 นี่ ทุกคนเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะตรงนี้ได้ไหมอย่างไร ให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าเศษ เห็นไหมคะ เศษของ 300 เมตร เพราะฉะนั้นครูถามว่าการคิดค่าโดยสาร 200 เมตรแรกเนี่ย 20 บาท แล้วถ้าเป็น 2,100 เมตรล่ะคะ ครูถามกลับว่าถ้าเป็น 2,100 เมตรเนี่ยจะคิดค่าบริการอยู่ใน 20 หรืออยู่ใน 23 คะ ลองคิดตามนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าทุกคนคิดตามเนี่ยก็จะรู้ว่า 2,100 หรือเริ่มต้นจาก 2,001 เมตรนะก็จะคิดเป็นค่าบริการที่ 23 บาทนั่นเองค่ะ เพราะเขาบอกว่าเศษของ 300 เมตรนะคะ เศษของ 300 เมตร ไม่ว่าจะเป็นเศษเท่าไหร่เนี่ยคิดเป็น 300 เมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นที่ 2,000 ค่ะ นะคะ แต่เราไม่รวม 2,000 นี้เพราะ 2,000 นี้ไปอยู่ด้านบนช่วงแรกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 2,000 ถัดมาจาก 2,000 ก็คือ 2,300 นั่นเองค่ะ และก็เขียนไล่ลำดับถัดไปเรื่อยๆนะคะว่าจาก 2,300 เนี่ยเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเป็น 2,600 เห็นไหมคะว่าเราเลื่อนมาที่300 นะคะ และก็ไปสิ้นสุดนะ สุดท้ายเนี่ยที่ x เนี่ยจะต้องเท่ากับ 5 กิโลเมตรนะคะ หรือ 5,000 นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ ให้ไปเขียนว่าลำดับของฟังก์ชันเนี่ยน่ามีทั้งหมดกี่ช่วงนะคะ หลังจากที่ได้ในรูปแบบของฟังก์ชันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องไปเขียนกราฟนะคะของ x กับ y นะคะ ซึ่งจากที่เรากำหนดให้นะคะ หน้าตาของมันก็จะต้องออกมาเป็นช่วงของ บันไดนะคะเป็นฟังก์ชันบันไดที่มีความต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะซึ่งครูเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าข้อ3เนี่ยไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะทำเลยเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปทำต่อนะคะทำให้ได้ทำให้ดีทำให้โดนก็จะเข้าใจมากขึ้นถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นไปชมตัวอย่างข้อที่4กันเลยค่ะ มาดูข้อที่4นะคะข้อที่4เนี่ยก็จะบอกลักษณะที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ข้อที่4เนี่ยครูจะไม่เฉลยและไม่ไกด์นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองทำความเข้าใจโดยใช้วิธีการของข้อที่1ข้อที่2และข้อที่3นะคะที่ครูได้ไกด์ไปเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับข้อที่4นะคะพร้อมทั้งตอบคำถามมาให้เรียบร้อยนะคะและครูหวังว่าทุกคนจะตั้งใจทำข้อ1ถึงข้อ4ให้ดีเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันขั้นบันไดครูเชื่อนะคะว่าความพยายามของพวกเราเนี่ยในการที่จะศึกษาเรียนรู้ลงมือทำเนี่ยจะต้องได้ผลเป็นที่น่าภูมิใจมากแน่นอนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะและที่สำคัญค่ะครูปุ๋มย้ำมากในเรื่องของการทำความเข้าใจถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นเราก็ต้องทำการบ้านนะคะการบ้านที่ครูให้ไปทั้งหมด4ข้อนะคะอยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนนะลงมือทำไม่เข้าใจก็ อาจจะกลับมาดูซ้ำๆนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถจะเข้าใจเนื้อหาวิธีการทำได้มากยิ่งขึ้นนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นครูหวังว่าเนื้อหาในเรื่องของฟังก์ชันขั้นบันไดทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะและก็พบกับครูปุ๋มต่อนะคะในเรื่องราวต่อๆไปได้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะปุ๋มไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ